สาขาวิชาภาษาจีนของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา เริ่มการเรียนการสอนครั้งแรกเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก จนถึงปัจจุบันคือ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ ก็มีอายุยาวนานร่วม สิบเก้า ปี ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสาขาวิชาภาษาจีนของเราได้มุ่งมั่นพัฒนาการเรียนการสอนภาษาจีนอยู่ตลอดเวลา โดยอาจารย์ประจำสาขาวิชาที่มีศักยภาพ ทั้งอาจารย์ชาวไทยและชาวจีน เพื่อให้นักศึกษาซึ่งจบเป็นบัณฑิตไปแล้วนั้น มีความรู้ความสามารถในการใช้ภาษาจีนได้อย่างมีประสิทธิภาพ สามารถใช้ภาษาจีนเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร การศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้น รวมถึงแสวงหาความรู้ทางศิลปวัฒนธรรม วรรณคดี วรรณกรรม ตลอดจนวิทยาการต่างๆ ได้อย่างกว้างขวางลึกซึ้งขึ้น
อบอุ่นเหมือนอยู่ในเตาผิงเลยจ้า
ก็อบอุ่นนะ
อบอุ่นมากรู้สึกว่าเป็นครอบครัวรู้สึกว่าเรียนแล้วสนุก
วิชาประวัติศาสตร์จีน
ท่องเที่ยวค่ะ
วัฒนธรรมจีนกับสุภาษิตจีนค่ะ
วิชาภาษาจีน
ภาษาจีนเพื่อการท่องเที่ยวและโรงแรมค่ะ ตอบไปไหมเนี่ย
วิชาการแปล
เป็นหนังสือพิมพ์จีน
สวดมนต์ค่ะ ไม่ใช่หยอก
จดเลคเชอร์จดอะไรไว้แล้วเอามาอ่านตอนที่แบบว่าใกล้สอบ
ทำงานส่งให้ครบเข้าเรียนทุกคาบ
เราก็ต้องคัดบ่อยๆคำไหนที่เราแบบเราไม่รู้เราก็ไฮไลท์มาแล้วก็คัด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 เรื่อยๆ
คำไหนที่อาจารย์พูดบ่อยอ่ะ ที่เน้นๆอ่ะ ออกแน่ๆ
อ่านหนังสือค่ะ แล้วก็ห้ามขี้เกียจ
เตรียมคำถามที่คิดว่าอาจารย์จะถามก็อย่างเช่นทำไมถึงมาเรียนที่นี่ ทำไมถึงมาเรียนที่สาขานี้ ชิลๆสบายๆ
หาข้อมูลของสาขา สาขานี้เรียนอะไร แล้วแบบตอนเรียนเราจะแบบได้เรียนรู้อะไรบ้าง แล้วก็เตรียมพวกตอบคำถามสัมภาษณ์อะไรแบบนี้
สายมูเลยแม่ก็แบบว่าเออไปบนสักหน่อยแบบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็อย่าลืมแก้บนนะจ๊ะ
เพื่อนในเอกแล้วก็อาจารย์ที่เข้าใจนักศึกษาและเพื่อนที่ช่วยเหลือกัน
ความเป็นกันเองของอาจารย์ เพื่อนๆเนี่ยก็ คอยช่วยเหลือกันค่ะ
ประทับใจในความสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องแล้วก็อาจารย์กับนักศึกษาค่ะ
ประทับใจอาจารย์ผู้สอนประทับใจการสอนของอาจารย์
ประทับใจเพื่อนประทับใจอาจารย์
อยากที่จะมี connection เยอะๆ เพื่อที่ว่า เวลาที่เราเจอปัญหาหรือว่าเราต้องการอะไร เราก็จะได้มีคนคอยช่วยเหลือได้ค่ะ
คาดหวังในตัวเรามากกว่า เราจะสามารถนำความรู้ที่อาจารย์สอนมาเนี่ยไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้หรือเปล่า แล้วก็สายงานของเราได้ไหมอะไร
วิชาที่แบบว่าเราเรียนมาเราอยากเอามันมา ใช้ชีวิตประจำวันและดำเนินการทำงานของเราได้
ส่วนตัวพี่ไม่ได้คาดหวังอะไรจากเอกจีนแต่พี่คาดหวังในตัวพี่ว่า พี่จะสามารถนำความรู้ที่อาจารย์เขามอบให้เราเนี่ยสามารถนำไปประกอบในอาชีพที่อยากทำแล้วก็ทำมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหนื่อย แต่ หนุก
จำวนไป
ก็ไหวอยู่
แดงแรงฤทธิ์ค่ะ
ปังมากแม่
ทำงานอยู่ที่บริษัทเอกชนแห่งหนึ่งในกรุงเทพค่ะ
เป็นครูสอนภาษาจีนในระดับปฐมวัย ณ โรงเรียนเอกชนค่ะ
ได้เยอะมาก
ได้รับความรู้ใหม่ๆเกี่ยวกับภาษาจีน วัฒนธรรม และประวัติศาสตร์มากขึ้นค่ะ
ค่ะด้วยความที่ ทำงานบริษัทที่มีหัวหน้าเป็นคนจีนนะคะ ก็ได้นำภาษาจีนมาประยุกต์ใช้ได้หลายรูปแบบมาก
ตอนที่เราฝึกงาน ทำเกี่ยวกับการแปลเอกสาร ซึ่งตรงนี้จะได้ใช้เกี่ยวกับการแปลใช้ไวยากรณ์ แปลอย่างไรให้สวยงาม ใช้ไวยากรณ์อย่างไรให้ถูกต้องค่ะ
ได้นำความรู้ที่ได้เรียนมาทั้งหมดอะค่ะมาใช้ได้จริง รวมถึงประสบการณ์ที่ได้เคยไปแลกเปลี่ยนเนี่ยก็ทำให้ทุกวันนี้มีความกล้าในการพูดภาษาจีนกับคนจีน แล้วก็เพิ่มทักษะพัฒนาตนเองได้มากขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ค่ะสุดท้ายนี้นะคะอยากฝากถึงน้องๆที่อยากจะเรียนสาขาภาษาจีนนะคะ ที่ราชภัฏสวนสุนันทาก็เป็นทางเลือกที่ดีทางเลือกหนึ่งเลยค่ะ เพราะสอนตั้งแต่พื้นฐานจนถึงระดับยากเลยค่ะ
รับรองว่าน้องๆจะได้ความรู้ทักษะแน่นๆจากอาจารย์ทุกๆท่านแน่นอน